บาโรกร็อกคืออะไร หาคำตอบได้ใน Gen Z and Classical Music กับมุกณัฏฐา ควรขจร Wind of Change สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็ถือว่าเป็นวลีฮิตที่กำลังถูกพูดถึงกันเยอะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาที่ การเมืองกำลังร้อนแรงเลยในบ้านเรานะคะ บทเพลงนี้นะคะ Wind of Change โดยตำนานวงร็อกจากประเทศเยอรมนีวง Scorpions แมงป่องพยองเดชอ่ะต้องเรียกว่าจากเยอรมันตอนตกด้วยนะ เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ประเทศเยอรมนียังคงแบ่งออกเป็นสองฝั่งอยู่ฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเนาะวงนี้ก็ถือกำเนิดอยู่ที่เมืองฮันโนเวอร์ซึ่งอยู่ในฝั่งเยอรมนีตะวันตก เพลง Wind of Change นะคะจากอัลบั้ม Crazy World หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่งโดยสมาชิกในวงที่มีชื่อว่าคุณคลาสนะคะ แต่งหลังจากวง Scorpion เนี่ยได้ไป ที่โซเวียตในช่วงที่เช่นกันเลยการเมืองร้อนแรงมากๆระอุสุดๆ เพลงนี้เนี่ยก็ดังระเบิดตุ้มตามเลยในช่วงการล่มสลายของโซเวียตนะคะในปีถัดมาหลังจากนั้น ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยคนแต่งเขาก็บอกว่าพยายามแต่งที่จะให้เข้ากับมูดของสงครามเย็นที่กำลังใกล้จะจบลงในยุคนั้นของที่โซเวียตนะคะ ก็คือพยายามที่จะสร้างบรรยากาศแบบนั้น แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจเนี้ยจากการเข้าร่วมงาน Moscow Music Peace Festival นะคะโหพูดถึงความสงบสุขเนาะของ ดนตรีที่นำมาสู่ผู้คนในยามทุกข์ยากของสงคราม เนื้อเพลงเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าลองฟังดูมันก็จะมีการเมนชั่นพูดถึง มอสควาที่เป็นแม่น้ำนะคะ ที่รัสเซียที่โซเวียตในตอนนั้น Down to Gorky Park ก็คือเป็นสวนหนึ่งในกรุงมอสโกนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยเพลง Wind of Change ก็ยังคงเป็นเพลงประจำการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินที่เขาใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สิบ ปีหลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินเนี่ยเขาก็มีการแสดงเพลงนี้ที่บรันเดนบวร์กทอก็คือประตูชัยเนาะตรงถ้าใครเคยไปเบอร์ลินหรือว่าลองเปิดภาพดูประตูชัยอันใหญ่ๆ ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำเบอร์ลินประจำเยอรมนีเลยเนี่ยก็เขาก็ไปแสดงกันตรงนั้นเพื่อที่จะฉลองครบรอบสิบปี เมื่อปีที่แล้วนะคะ สองพันยี่สิบสอง ก็มีการนำเพลงนี้กลับมาร้องเช่นกัน แต่ว่ามีการเปลี่ยนเนื้อเพลงเนาะ เนื่องจากว่าเป็นการรุกรานของรัสเซียเนาะที่มีต่อยูเครน แทนที่จะร้องแบบ I follow the Moskva ที่แบบตามแม่น้ำมอสควา อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ Now listen to my heart it says Ukraine waiting for the wind of change ก็เปลี่ยนเนื้อเพลงไปเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศสถานการณ์ แต่อย่างไรก็ตามเพลงนี้ Wind of Change สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ยังคงได้รับความสนใจได้รับความนิยมตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีที่แล้วมาจนถึงทุกวันนี้เลย ซึ่งเวอร์ชั่นที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปแหมเล่ามาตั้งนาน มันเปิดด้วยออร์เคสตรามาก่อนเลยใช่ไหมคะ ก็เอ๊ะบางคนอาจจะไม่คุ้น เอ๊ะทำไมนะ มันมายังไง อันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่วง Berlin Philharmonic Orchestra โหหนึ่งในวงที่ที่สุดของโลกวงอันดับต้นๆของเยอรมนีเลยนะคะ ก็แสดงร่วมกับ Scorpions เมื่อปี สองพัน ซึ่งกรุงเบอร์ลินเนี่ยเขาก็เป็นเป็นการฉลองใหญ่ millennium นะ millennium ปี สองพัน ไง เออ เขาก็ออกอัลบั้ม Moment of Glory Live นะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นการแสดงเพื่อเฉลิมฉลองในตอนนั้นด้วย ฟังแล้วแบบ เอ้ย เจ๋งนะ มุกไปเปิด YouTube ดู หน้าตาคุ้นๆทั้งนั้นเลยนักดนตรีวงเบอร์ลิน แล้วก็เป็น เอ่อ วง Scorpions กลับมาต่อกันในตอนของเพลงร็อกและเพลงคลาสสิกนะคะ โห ยังมีอีกหลายเพลงมากๆ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนก่อน เอ๊ะ ไม่แน่ใจมันต่อกันไหมนะ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ฟังเพลงร็อกที่หยิบยกเอาดนตรีคลาสสิกมาใส่ในหลากหลายรูปแบบไป แต่แน่นอนว่ามันยังเหลืออีกเยอะมาก เยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า เมื่อสักครู่เราพูดถึงวง Scorpions ไปนะคะ แมงป่องพยองเดช มือกีตาร์ประจำวงนี้เนี่ยคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นอย่างที่บอกว่าคนหนึ่ง เพราะว่ามีการเปลี่ยนสมาชิกหลายรอบมากในยุคนั้นเนี่ยวงแต่ละวงจะเปลี่ยนสมาชิกบ่อยนะ เข้าเข้าออกออกเดี๋ยวย้ายไปวงนู้นวงนี้ อ่ะ พูดถึงมือกีตาร์ของวงนี้นะคะ ยูริ ยูริ จอห์นรอส ก็เป็นนักกีตาร์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆ คุณพ่อมุกก็รู้จักนะ บอกยูริ อ๋อ ยูรู้จัก ยูริ ยูริ บอกว่า ยูริเนี่ย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย เขาตั้งวงของเขาก่อน ชื่อว่า ดอนโรด นะคะ ตอนหลังเนี่ยก็เขาก็มีสมาชิกมารวมกันกับคนอื่นๆด้วยสมาชิกจนแบบว่าเหมือนกับว่ากลายเป็นวง Scorpion ขึ้นมาจากวงดอนโรดเนี่ยก็เปลี่ยนกลายเป็น Scorpion กลายเป็นวงใหม่ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็เขาก็อยู่ในวง Scorpion ต่อเนี่ยจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีหลังจากนั้นเขาก็ออกมาตั้งวง Electric Sun แล้วก็เริ่มที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงใหม่ๆนะคะ เริ่มที่จะเข้าสายคลาสสิกมากขึ้น อ่า ใหม่คนแล้ว มีแต่งสี่ซิมโฟนี มีแต่งสองคอนแชร์โต ได้แสดงร่วมกับวงออร์เคสตราเยอะมากเลย มีอัลบั้มหนึ่งในปี สองพันสาม นะคะของเขาที่ ทำร่วมกับวง Sky Orchestra มีชื่อว่า Metamorphosis of Vivaldi's Four Seasons อ่ะ มาแล้ว Vivaldi Four Seasons ใครๆก็รู้จักนะคะ สี่ฤดู ก็มี ในอัลบั้มเนี่ยจะมีเป็นเพลงของ Vivaldi Four Seasons มาครบทุกท่อนเลยเนาะ ก็ สี่ฤดูฤดูละสามท่อนก็เป็นสิบสองท่อน แล้วยังมีคอนแชร์โตแต่งใหม่ที่เขาใช้ชื่อว่า Metamorphosis ด้วย รวมแล้วทั้งหมดทุก track รวมกันคือ ยี่สิบสี่ track นะคะในอัลบั้มนี้ คือโหไปเปิดฟังนี่มันมาก แล้วก็ชื่อท่อนแต่ละท่อนเขามีชื่อของเขาเองด้วยนะ ไม่ใช่แบบ Summer ธรรมดา คือชื่อเท่มาก ก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ตอนนี้ที่อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟังเป็น Tales of Summer Wind เป็นการนำเพลง Summer จาก Four Seasons ของ Vivaldi ในท่อนที่หนึ่ง ท่อนที่หนึ่งเนี่ยอาจจะคนรู้จักน้อยกว่าท่อนที่สามหน่อย ท่อนที่ดังสุดท่อนสามแล้วตื้อที่มัน ไวโอลินไล่โน้ตกันแหลกลาน แต่ว่าเนี่ยให้ฟังท่อนที่หนึ่งที่จริงๆแล้วก็เพราะมากเช่นกัน แล้วเอามาทำเป็นเวอร์ชั่นร็อกเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวไปลองฟังกันได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆเลยเนาะ เพลง Vivaldi's Four Seasons เนี่ยทุก ฤดูนี่ดังหมดเลย ยิ่ง สปริงนี่ก็ดังสุดแล้วแหละเนาะ ยังไม่หมดมีอีกแน่นอนค่ะ กับวง Curved Air ก็เป็นวง Progressive Rock จากประเทศอังกฤษนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ก่อตั้งขึ้นมา โดยที่เป็นวงที่ Daryl Way เนี่ยเขา ใช้คำว่าเป็นนักดนตรีคลาสสิกเลยก็ได้เนาะ อาจจะงงๆว่าคนเนี้ย Daryl Way ผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาเรียนไวโอลินนะ เรียนแบบว่าเรียนที่ Dartington College นะ เรียนดนตรีโดยเฉพาะ แล้วก็ไป Royal College of Music อีก คือเรียนดนตรีเรียนไวโอลินอย่างจริงจัง เขาเนี่ย Daryl Way กับ Francis Monkman นะคะ อีกท่านหนึ่งซึ่งก็จบจาก Royal Academy of Music เนี่ย ร่วมกันก่อตั้งวงนี้ขึ้นมา Francis Monkman เขาเป็นนักออร์แกนนักฮาร์ปซิคอร์ดนะคะ แล้วก็ยังเป็น film composer ด้วยเนาะ แต่งเพลงประกอบหนัง แล้วก็เจ้าตัวก็ยังสนใจกีตาร์ไฟฟ้า สนใจในเพลงร็อก ทำให้เกิดวงวงนี้ขึ้นมา Curved Air ที่ เขาผสมผสานความเป็นคลาสสิก ความเป็นโฟล์กแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เข้าด้วยกันนะคะ ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เขาก็มีซิงเกิลออกมาอันหนึ่งที่มีชื่อว่า Vivaldi โอ้โห ตั้งชื่อแบบว่าไม่ ไม่ทราบเลยเนาะว่าเป็นเพลงของใคร เดี๋ยวไปลองฟังดีกว่าว่า Vivaldi อันนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรกับวง Curved Air ค่ะ เห็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด Daryl Way เนี่ยเขาก็เพิ่งจะออกอัลบั้ม Vivaldi's Four Seasons in Rock เพิ่มมาอีกนะคะนักไวโอลินของเราก็เป็น สี่สิบเจ็ด ปีให้หลังจากซิงเกิล Vivaldi สมัยตอนอยู่ Curved Air บอกก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาในธีมของบาโรกนะคะ บาโรกกันเต็มๆทั้งตอนเลย เพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆนะ เนี่ยใครว่าดนตรีคลาสสิกมันธรรมดาไม่มีนะ เขาร็อกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย อย่าง Summer ของ Vivaldi เนี่ยท่อนที่สามงี้นะ ร็อกสุดๆ แต่ถ้าพูดถึงบาโรกแล้วเนี่ยจะไม่มีบุคคลท่านนี้ไม่ได้เลยนะคะ บิดาแห่งดนตรี บิดาแห่งดนตรีคลาสสิก บิดาแห่งดนตรีบาโรกโยฮันเซบาสเตียนบาค เดี๋ยวเราจะได้หยิบยกเอาบทเพลงของบาค จะใช้คำว่าเป็นของบาคได้ไหมนะ ต้องบอกว่าวงร็อกที่หยิบ sample ตัวอย่างหรือว่านำเพลงของบาคมาดัดแปลง ปรับเปลี่ยนมา arrange ใหม่ เรียบเรียงเสียงประสานใหม่ ออกมาเป็นเพลงร็อกหลากหลายรูปแบบมาก งั้นเดี๋ยวเราจะพูดถึงกัน เริ่มกันเลยกับเพลงของวง The Nice นะคะ เป็นวง Progressive Rock เช่นกันจากอังกฤษ ก็ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหนึ่งในสมาชิกวงที่ชื่ออาจจะคุ้นเคยถ้าใครฟังเมื่อตอนที่แล้วนะคะ Keith Emerson เนาะนักคีย์บอร์ด ผู้ที่ อยู่วงนี้ตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ The Nice มาก่อน ก่อนที่เขาจะย้ายไป ตั้งวง จะจะพูดว่า Electric Light ไม่ใช่ Emerson Lake and Palmer นะคะ คือตัวเองอะเขียน อี แอล พี แล้วไปนึกถึง อี แอล โอ โอ้ยงงไปหมด Emerson Lake and Palmer ใครไม่รู้จักต้องกลับไปฟังตอนที่แล้ว เพราะว่าวงนี้นี่เขาเพลงสุดยอดมาก วงโปรดมากเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ ก็ถ้ามี Keith Emerson แล้วเนี่ย ก็จะเป็นการผสมผสานของเพลงคลาสสิกเนาะ แล้วยังมีแจ๊สด้วยผสมกับ ดนตรีสไตล์ร็อก เขามีการหยิบเอาบทเพลงคลาสสิก จาก composer ดังๆมา เรียบเรียงเสียงประสานมาเล่นใหม่เป็นเวอร์ชันร็อกเนี่ยเยอะมาก ตัวอย่างพูดให้ฟังฟังแล้วแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ มีตั้งแต่บทเพลงของเลโอจานาเชกนะคะ เพลงซิมโฟเนียต้า เลโอนาร์ดเบิร์นสไตน์กับเพลงอเมริกาจากเรื่อง West Side Story แอนโทนินดโวชาร์ก New World Symphony อันโด่งดังเนาะซิมโฟนีหมายเลขเก้า โอ้ซิเบเลียส คาเลเรียสวีทนี้ ไชคอฟสกี้ซิมโฟนีเบอร์หกก็หยิบมาใช้แล้วและแน่นอนว่าเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะคะโยฮันเซบาสเตียนบาคเขาก็หยิบนำเอาเพลงชื่อดังเลยเมื่อสักครู่เราพูดถึงบรันเดนเบิร์กทอประตูชัยไปใช่ไหมคะบาคก็เคยแต่งนี่บรันเดนเบิร์กคอนแชร์โตนะคะบรันเดนเบิร์กคอนแชร์โตหมายเลขสามก็เป็นบทที่ โด่งดังมากจะบอกว่าดังที่สุดก็ไม่ได้เนาะเพราะมันมีหกอันแล้วมันก็ดังทุกอันเลยเออ เดี๋ยวจะให้ได้ฟังนะคะเป็นบรันเดนเบิร์กเขาใช้คำว่าใช้ชื่อเพลงว่า Brandenburger นะคะปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก็ว่าใช้วงออร์เคสตราด้วยเดี๋ยวไปลองฟังกันดูดีกว่าว่าบาร์กในเวอร์ชันร็อกของวง The Nice กับ Brandenburg Concerto หมายเลขสามจะเป็นอย่างไรไปฟังกันได้เลยค่ะ สองปีให้หลังจากนั้นนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยวง The Nice ก็มีโอกาสได้บรรเลงร่วมกับ Los Angeles Philharmonic Orchestra โดยการ กำกับ เนาะโดยวาทยากรชื่อดังสุบินเมธาก็ต้องบอกว่าเมื่อต้นเดือนต้นเดือนกันยายนสุบินเมธาก็เพิ่งจะ บินมาที่ประเทศไทยมาทำการแสดง ใช้คำว่าเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้เนาะที่ประเทศไทยเพราะว่า แกก็อายุไม่น้อยเลยอายุเยอะมากสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ถือว่าเป็นโชคอันดีของคนไทยจริงๆที่มีโอกาสได้รับชมท่าน นำวงออร์เคสตราอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าหกเจ็ดในปีที่ The Nice ก็ตั้ง ต้องบอกว่าเป็นยุครุ่งเรืองจริงๆเนาะของดนตรีร็อกแล้วก็บาโรกซึ่งเนี่ยบอกเลยว่า มันมีถึงขั้นที่ ตั้งเป็นเขาใช้คำว่าชองใช่ไหมคะชองเรอลักษณะสไตล์ดนตรีขึ้นมาที่มีชื่อว่าบาโรกร็อก บาโรกป๊อปเนี่ย มันคือการที่ดนตรีร็อก มาผสมผสานกับองค์ประกอบแบบดนตรีคลาสสิกนะคะอย่างเช่นการใช้ออร์เคสตราที่มันยิ่งใหญ่อลังการการใช้สไตล์แบบบาโรกหลากหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นการใช้ counterpoint ที่เป็นลักษณะของดนตรีหลายแนวสวนทางกันไปมาการใช้ harmony เสียงประสานที่เป็น pattern แบบยุคบาโรกใช้ figure bass นะคะเบสที่มันดำเนินเป็น pattern แบบเดิมวนไปวนมา มีเสียงฮาร์ปซิคอร์ดมีการใช้โอโบใช้ French horn มีเครื่องสาย string quartet เนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ โด่งดังแล้วก็มีเยอะมากๆในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไปนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ไอ้บาโรกร็อกบาโรกป๊อปเนี่ยมันมีเยอะมากๆหลากหลายรูปแบบแน่นอนว่ามีแบบที่นำเพลงคลาสสิกมาทำใหม่เนาะอย่างที่เราได้ฟังไปบาร์อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีแบบที่ แต่งเพลงใหม่ขึ้นมาเลยแต่ว่านำสไตล์แบบบาโรกเนี่ยมาใช้เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันกลับมาสู่บาร์ก่อนบาร์ยังคงไม่ไปไหนบาร์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรายังอยู่ด้วยกันนะคะกับวงถัดไปเลย Procol Harum นะคะก็ active ในปีเดียวกันกับ The Nice เป๊ะเลย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นอีกวงที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรีคลาสสิกแล้วก็ดนตรีในยุคบาโรกนะคะ หนึ่งในสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยคุณแกรี่โบรเคอร์เนี่ยก็เป็นทั้งนักร้องนักเปียโนนักออร์แกนเป่าทรอมโบนได้คอร์เน็ตได้แอคคอร์เดียนก็ได้แล้วยังจะเล่น เบงกอลฟลูตอีกโอ้โหเล่นไปสารพัดรูปแบบเลย เพลงดังเพลงเดบิวต์ของวง Procol Harum เลยนะคะก็คือเพลง A Whiter Shade of Pale พูดมานี่คิดว่าสาวกเพลงร็อกในยุคเก่าหลายๆท่านก็รู้จักนะคะเพลงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆเขาก็นำเอา เพลงของบาร์กมาใช้เช่นกันนะคะคุ้นๆเชื่อว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวสาวกของดนตรีคลาสสิกจะต้องคุ้นแน่นอนกับเพลง Air on G String นะคะซึ่งมาจาก Orchestral Suite หมายเลขสาม in D Major ของโยฮันเซบาสเตียนบาร์ก แต่ว่าก็มีหลายคนบอกว่ารู้สึกว่ามันไปคล้ายกับเพลงร้องหลายๆแบบของบาร์กนะคะก็เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่จะได้ยินจากในเพลงนี้อย่างชัดเจนเลยก็คือมีการใช้ figure bass ก็คือตัวเบสที่บอกไปเนาะ ground bass แล้วก็ยังมี counterpoint ลายประสานลายทำนองที่มันสวนทางกันไปกันมาเจ๋งแน่นอนไปลองฟังกันได้เลยค่ะ A Whiter Shade of Pale ย้อนไปไกลกว่าเดิมอีกนะคะปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กับวงร็อกจากสหรัฐอเมริกาเนาะจากแคลิฟอร์เนียวง The Beach Boys ในเพลง Lady Linda จากอัลบั้ม แอล เอ ที่ย่อมาจาก Live Album นะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นอัลบั้มที่ ยี่สิบสาม แล้วโอ้โหเป็นวงที่อัลบั้มเยอะมากจริงๆนะคะ The Beach Boys เพลงนี้เนี่ยหยิบยกเอาทำนองจาก Jesu Joy of Man's Desiring ของ Bach นะคะเพลงดังอีกเช่นเคยซึ่งเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวได้ฟังแล้วจะแบบอ้อยเปิดด้วยเสียงฮาร์ปซิคอร์ดเลยแล้วก็มีเครื่องสายมีออเคสตราไพเราะมากๆเลยนะคะเพลง Lady Linda ก็ไปลองฟังกันเลยดีกว่า เพลงนี้เนี่ยนอกจาก Lady Linda แล้วนะคะ ก็ยังมีเพลงที่ชื่อว่า Joy โดยวง Apollo หนึ่งร้อย Apollo หนึ่งร้อย นะคะ วงร็อกสายบรรเลง เป็นอีกวงที่นำทำนอง Jesu Joy อันนี้เนี่ยมาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันร็อก เป็นเพลงเดบิวต์ของเขาเลยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ และอย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เอง เขาก็มีการนำเอาเมนเดลโซนอิตาเลียนนะคะซิมโฟนีหมายเลขสี่ท่อนที่สองมาทำเป็นเวอร์ชันร็อกเช่นกัน ยังคงอยู่กับบาร์ค <laughs> บาร์คมากมายไปหมดเลยนะคะ มีเพลงหนึ่งที่อาจจะมีท่านผู้ฟังรออยู่ว่าทำไมยังไม่พูดถึง พูดถึงวงก่อนที่นำเพลงนี้มาบรรเลงก็คือวง Sky นะคะ อาจจะมีคนคุ้นชื่อกับ คนคนนี้นะคะ หนึ่งในผู้ก่อตั้งก็คือจอห์นวิลเลียมส์ อ่ะ งง จอห์นวิลเลียมส์ composer เพลง Star Wars Harry Potter หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มีอีกจอห์นวิลเลียมส์หนึ่งที่ก็โด่งดังมากๆค่ะ จอห์นคริสโตเฟอร์วิลเลียมส์นะคะ เป็นนักกีตาร์คลาสสิกค่ะ ชาวออสเตรเลีย เขาเนี่ยใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จอห์นวิลเลียมส์เขาได้ออกอัลบั้มฟิวชั่นที่เขา นำเพลงหลากหลายรูปแบบเนี่ยมา มาทำใหม่มายำรวมกันนะคะ มีเพลงหนึ่งในอัลบั้มชื่อว่า Bach Changes นะคะ เป็นเพลงกีตาร์ เนาะเขาเอาหมายถึงว่าเอาเพลงกีตาร์ของบาร์กเนี่ยมาทำอีกทีนึง แล้วก็มีหลายคนนะคะมาร่วมอัดเสียงในอัลบั้มนี้ด้วย อย่างเช่นทริสตันฟรายนะคะ เป็นมือกลองผู้โด่งดัง แล้วก็เป็นนักทิมนีประจำวง Royal Philharmonic Orchestra นะคะ ยังมีมือเบสจาก Herbie Flowers นะคะ ก็ทำให้เขาได้มาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์ต่อ มีฟรานซิสมังแมนอ่ะเมื่อสักครู่เราพูดถึงไปว่าเขาเป็นมือคีย์บอร์ดจากวง Curved Air นะคะ ที่เราฟังกันไป คนเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาก็มารวมตัวกัน แล้วก็ตั้งเป็นวงที่มีชื่อว่า Sky ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่จอห์นวิลเลียมส์ท่านนี้เนี่ย จอห์นวิลเลียมส์นักกีตาร์เนี่ยเขาเป็นนักกีตาร์คลาสสิกนะคะ ก็ มีได้นำเพลงคลาสสิกมาทำ เพลงใหม่นะคะ ในหลากหลายอัลบั้มเลย ไม่ว่าจะเป็น Vivaldi บ้าง บาคบ้าง ยังมีเพลงโชว์ ทูบาโซโล่เจ๋งๆอีก อย่างที่เดี๋ยวจะให้ฟังกันนะคะ ก็จะเป็นการนำเอาเพลง Toccata and Fugue อ่ะเพลงที่หลายคนรอคอยนะคะ มา เรียบเรียงเสียงประสานมาบรรเลงในรูปแบบใหม่ จากอัลบั้ม Sky สองนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพลงนี้ ติดชาร์ตจนดังพลุแตกได้ไปแสดงในรายการ Top of the Pops นะคะ เป็นรายการดังในยุคนั้นเลย เดี๋ยวเราจะได้ฟังเป็นเพลงที่เขาใช้ชื่อว่า Toccata กับวง Sky ค่ะ อ่ะส่งท้ายในวันนี้เมื่อสักครู่มุกมีพูดถึงบาโรกร็อกบาโรกป๊อปไปนะคะยังไง เดี๋ยวให้ฟังอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงสุดท้ายนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ เป็นอีกสไตล์หนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่แต่ว่านำเอาความเป็นบาโรกมาใส่ในเพลงนะคะ อ่ะเพลง In My Life นะคะของ The Beatles เต่าทองครองเมืองวงดังกลับมาแล้ว อ่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะในอัลบั้ม Rubber Soul ค่ะ ก็ จอห์นเลนนอนเนี่ยเขาขอให้จอร์จมาร์ตินนะคะมาเล่นเปียโนโซโล่ในช่วงท่อน bridge ที่เหมือนกับว่าเขาอัดทั้งเพลงเสร็จไปแล้วเหลือแค่ท่อน bridge ท่อนเดียวมาอัดทีหลังเหมือนเขาก็คิดอยู่นะว่าจะทำยังไงก็ขอเป็นเปียโนโซโล่ละกันแต่ว่ามีข้อแม้ว่าบอกว่าขอให้มันฟังบาโรกหน่อยนะจอร์จมาร์ตินเนี่ยเขาก็ได้รับอิทธิพลจากบาร์กนะคะมาทำเป็นท่อนนี้แต่เขาบอกว่าตอนแต่งเนี่ยคือเล่นท่อนนี้ในจังหวะจริงไม่ได้ ตอนอัดเนี่ยก็เลยต้องอัดจังหวะที่ช้ากว่าจังหวะจริงครึ่งนึงเท่าตัวเลยพอย่นจังหวะมากลายเป็นว่าเสียงสูงขึ้นไปหนึ่งออกเตฟอ้าวงงไปหมดก็เขาก็เป็นการเล่นที่เลียนแบบฮาร์ปซิคอร์ดนะคะที่เดี๋ยวเราจะได้ยินตอนหลังจากฟังไปนาทีกว่าๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเปียโนโซโล่ที่เป็นสไตล์บาโรกขึ้นมาในเพลง In My Life ที่เราจะได้ฟังในตอนท้ายรายการนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเราจะยังอยู่กับบาโรกร็อกบาโรกป๊อปกันต่อและบทเพลงร็อกที่เกี่ยวข้องกับดนตรีคลาสสิกบทเพลงคลาสสิกที่เกี่ยวข้องกับดนตรีร็อกต่อไปกันอีกเรื่อยๆนะคะค่ะท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วดิฉันมุกณัฏฐา ควรขจรขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Gen Z and Classical Music กับมุกณัฏฐา ควรขจร
Thai P B S Podcast. View the world via the voice.